สวัสดีค่ะนักศึกษานะคะ มาพบกับอาจารย์ทิพย์อีกแล้วนะคะ ค่ะในสัปดาห์ก่อนๆนะคะ อาจารย์ทิพย์ก็จะสอนในส่วนของการจัดรูปแบบรูปเล่มนะคะ แล้วก็การเขียนบทที่หนึ่งก็ที่มาและความสำคัญของปัญหาเนาะว่า อ่าเหตุผลอะไรที่เราที่เราควรที่จะทำเนื้อหาหรือโครงการตัวนั้นนะคะอ่าเราก็เสนอมาหลายอย่างมากในรูปแบบของรายการ แล้วก็ในส่วนของงานประกวดเนาะค่ะ แล้วก็ในส่วนของบทที่สองเนี่ยก็จะเป็นส่วนของทฤษฎีวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องนะคะ พวกวรรณกรรมเนี่ยอันนี้เราก็พอหาได้แล้วเนาะว่าถ้าเราทำในรูปแบบสื่อวิดีทัศน์ หรือการผลิตสื่อเนี่ยเราก็ต้องต้องมีหัวข้ออะไรบ้างนะคะ แล้วพอมาส่วนในส่วนของบทที่สามเนี่ยเป็นวิธีการศึกษานะคะ หรือวิธีการดำเนินงานโครงการเนี่ย ก็จะเป็นส่วนของการบอกรายละเอียดค่ะ บอกรายละเอียดว่า วัตถุประสงค์ของโครงการเป็นยังไง ขอบเขตของโครงงานเป็นยังไงบ้าง แล้วเครื่องมือที่ใช้อะไรบ้างนะคะ อาจารย์ก็จะมีในส่วนของตัวตัวอย่างมาให้เราดูเนาะในวันนี้นะคะ เพื่อให้เราอ่ะ จะได้เขียนได้ง่ายขึ้น ค่ะ มาดูวิธีการศึกษานะคะ วิธีการศึกษาเนี่ยเป็นขั้นตอนการอธิบาย การดำเนินงานโดยละเอียด โดยละเอียดในที่นี้ก็คือเป็นการบอกขอบเขตนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษาเนี่ยมีอะไรบ้าง พร้อมทั้งอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการถ่ายทำโครงงานเนี่ยเราสามารถใส่ได้เลยนะคะ ว่าเราจะใช้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะลองเปิดตัวอย่าง ให้ดูนะคะ เพื่อให้เราเขียนได้ง่ายนะคะ วิธีการศึกษาเนี่ยก็คือการบอกรายละเอียดโดยโดยรวมเลยค่ะว่าในตัวโครงงานของเราเนี่ย ใช้อะไร มีความยาวเท่าไหร่ สมมุติถ้าเป็นสื่อวิดีทัศน์เนี่ยก็จะบอกว่าความยาวเท่าไหร่ มีกี่ตอน แบบเป็นกี่ตอน อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือเป็นการบอกรายละเอียดมา แล้วก็จะแบ่งเป็นในส่วนของ ข้อมูลนะคะ ว่าเราได้รับข้อมูลเนื้อหาเนี่ยมาจากไหนบ้างนะคะ อันนี้ก็อยู่ในส่วนของตรงนี้หมดเลยนะคะ พร้อมทั้งวัสดุอุปกรณ์ ถ้าเป็นการถ่ายภาพเนี่ย ก็จะมีแทรกของส่วนของอุปกรณ์ที่จะใช้นะคะ แล้วถามว่าสื่อวิดีทัศน์ใส่ได้ไหมใส่ได้นะคะ ไม่ผิดนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการถ่ายทำนะคะ วิธีการศึกษาเนี่ยขอบเขตคือขอบเขตของการดำเนินโครงงาน เช่นเป็นการระบุค่ะว่ามีกี่ตอน แต่ละตอนความยาวเท่าไหร่ หรือ ถ้าเป็นคนที่ทำในรูปแบบของสื่อวิทยุก็บอกเลยค่ะว่า มีกี่หัวข้อนะคะ แล้วหัวข้อความยาวเท่าไหร่ออกอากาศเมื่อไหร่นะคะ แล้วถ้าเป็นในส่วนของ เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษานะคะ ก็จะเป็นส่วนของรูปแบบของเนื้อหานะคะ อ้างอิงเอามาจากเนื้อหาข้อมูล แบ่งเป็นกี่ส่วนนะคะ เช่น ถ้าเป็นในส่วนของจากสื่ออินเทอร์เน็ต อ่า มีเนื้อหาอะไรบ้างที่เราเอามาจากสื่ออินเทอร์เน็ต หรือ เอามาจากการสัมภาษณ์นะคะ สัมภาษณ์ใครนะคะ อันเนี้ยก็เป็นการแบ่งออกเป็นส่วนของเครื่องมือที่ใช้ในการศึกษานะคะ บางคนเอาเนื้อหาข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตกี่ตอน อ่าตอนแต่ละตอนอะไรเนื้อหาอะไรบ้างเนี่ยก็มาใส่ได้นะคะ ก็อยู่ในส่วนตรงนี้นะคะ อันนี้คือเนื้อหาในส่วนของขอบเขตการดำเนินโครงงานนะคะ ถ้าคนเอามาจากงานประกวดก็ระบุไปเลยค่ะว่า อ่า เป็นงานประกวดสื่อวิดีทัศน์ความยาวสามนาทีจากจากโครงการอะไรอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นรูปแบบของรายการนะคะ ส่วนของเห็นหลายคนที่ทำเป็นรูปแบบของรายการเนี่ยก็บอกเลยค่ะ ความยาว สาม สาม สี่ ห้าถึงสิบนาที แบ่งออกเป็นสามตอน ตอนละกี่นาทีอะไรแบบนี้ระบุไปได้ในส่วนตรงนี้เลยค่ะ อ่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ที่อาจารย์จะมาให้ดูบทที่สามเนาะ เป็นชื่อหัวข้อของเขานะคะ คือการผลิตรายการ Well-being Club ขับคนรักสุขภาพนะคะ รายการหัวข้อนี้เป็นหัวข้อในรูปแบบของสื่อวิทยุนะคะ อันนี้ทำให้กับวิทยุชุมชนนะคะ มาดูรูปแบบการเขียนกันนะคะ อ่ะ ภาพจะเอียงๆหน่อยเนาะ อันนี้อาจารย์ถ่ายออกมาจากเล่มจริงนะคะ อาจารย์ไม่ได้สแกนมา ก็จะเห็นเลยค่ะ ด้านบนนะคะ เขาจะเขียนเลยค่ะ การผลิตรายการ Well-being Club ขับคนรักสุขภาพนะคะ เป็นการ ให้กับวิทยุชุมชนคนแปลงยาวนะคะ คลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าจุดเจ็ดสี่ เมกะเฮิรตซ์นะคะ เป็นรายการที่นำเสนอเกี่ยวกับสุขภาพ เคล็ดลับในการดูแลตัวเอง รวมไปถึงเกร็ดความรู้ต่างๆนะคะ สามารถนำใช้ได้จริง ซึ่งเนื้อหาจะผลิตนำเสนอเป็นหัวข้อละตอนนะคะ ความยาวแต่ละตอนไม่เกิน ห้า นาที โดยมีรายละเอียดดังในการศึกษาดังต่อไปนี้นะคะ อันนี้ก็พูดถึงขอบเขตของตัวศึกษาโครงการนะคะ แบ่งเป็นขอบเขตของเนื้อหานะคะ เนื้อหาของเขาเนี่ยบอกเลยว่ามีแบ่งออกเป็นสิบตอนนะคะ ตอนที่หนึ่งเคล็ดลับสุขภาพดีนะคะ ออกอากาศวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าหกสอง นะคะ เรื่องที่สองนะคะ เรื่องของเกาต์นะคะ หก ตุลานะคะ เขาก็จะบอกนะคะว่าแต่ละตอนเนี่ย ออกอากาศเมื่อไหร่นะคะ เนี่ยเขาก็จะเป็นระบุนะคะ ปลาอาหารป้องกันโรคหัวใจเนี่ย ออกอากาศวันที่ ยี่สิบ อะไรแบบเนี้ย ไล่ลงไปเรื่อยๆจนครบ สิบ ตอนนะคะ ตามที่เขากำหนดไว้นะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของขอบเขตระยะเวลานะคะ ขอบเขตระยะเวลาตรงนี้คือระยะเวลาการดำเนินโครงงานของเขานะคะ ว่า ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ เราก็เขียนตั้งแต่วันแรกที่เรา เรียนวิชานี้เลยนะคะ จนถึงวันสุดท้ายนะคะ ที่อาจารย์กำหนดไว้เนาะวันที่เท่าไหร่ก็ระบุไว้ตรงนี้เลยนะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษาเนี่ยเขาแบ่งเขาก็อธิบายเลยค่ะว่าเขาใช้อะไรบ้างนะคะ ที่จริงอะนะคะ เป็นการเครื่องมือในการศึกษาคือการติดต่อประสานงานกับหน่วยงาน อันนี้ชัดเจนเลยว่าติดต่อกับว่าเขาต้องการอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ ด้านเนื้อหานะคะ เขาก็บอกว่าเขาค้นคว้าข้อมูลมาจากเว็บไซต์อะไรบ้าง โดยมีรายละเอียดดังนี้นะคะ เขาก็ใช้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ account นะคะ ก็แปลว่าตอนละตอนละเว็บเลยนะคะ เพื่อใช้ในสำหรับการหาข้อมูลเนื้อหานะคะ แล้วก็ลงมือถ่ายทำลงมือออกอากาศจริงนะคะ เขาทำออกอากาศจริง อันนี้คือวิธีการเขียนของบทที่สามนะคะ ในส่วนของรูปแบบของโครงการที่เป็นรูปแบบของสื่อวิทยุนะคะ ต่อนะคะ ในรูปแบบของการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์สำหรับแฟนเพจ Facebook บ้านรักหมานะคะ อันเนี้ยเขาทำในรูปแบบสองส่วนนะคะ ในส่วนของสื่อประชาสัมพันธ์ของเขาเนี่ย ของหัวข้ออันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะคะ แบ่งเป็นสองอย่างคือ สื่อประชาสัมพันธ์ของเขาเป็นแบนเนอร์กับ รูปแบบของสื่อวิดีโอนะคะ หรือสื่อวิดีทัศน์นะคะ ตัวอย่างของเขานะคะ คือในการผลิตเขาเขียนการจัดทำโครงการเรื่องการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์สำหรับแฟนเพจ Facebook บ้านรักหมานะคะ มีวิธีการดำเนินงานดังนี้นะคะ ก็คือ เป็นการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์สำหรับเนี่ยแบ่งออกเป็น สิบสอง ชิ้น สิบสอง ชิ้นนะคะ ของเขาก็จะแบ่งเป็นชิ้นที่หนึ่งคือสื่อวิดีทัศน์จำนวนหนึ่งตอนความยาว ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ คือวันที่เขาออกอากาศนั่นเองนะคะ แล้วก็ชิ้นที่สองนะคะ ก็คือการออกแบบโลโก้นะคะ ชิ้นที่สามของเขาคือทำแบนเนอร์ สิบ ชิ้นนะคะ ก็คือ เป็นการทำแล้วก็บอกว่าเผยแพร่เมื่อไหร่ก็จะมีการระบุเวลาด้วยนะคะ อันนี้คือวันที่นะคะ คือควรใส่ว่าเผยแพร่เมื่อ เผยแพร่เมื่อ เผยแพร่วันที่ เผยแพร่วันที่ก็จะชัดเจนกว่านี้เนาะ ถ้าตอนพวกเราทำแล้วก็ใส่เผยแพร่วันที่ลงไปนะคะ ไม่ได้ใส่ว่าวันที่เท่าไหร่อย่างเงี้ย คนก็จะงงๆว่า เอ๊ะ วันอะไรนะคะ อันนี้คือวันที่เขาลงเผยแพร่นั่นเองนะคะ เพื่อความชัดเจนก็ใส่ให้นิดนึงนะคะ ว่าเผยแพร่วันที่นะคะ แล้วก็เครื่องมือในการศึกษานะคะ ก็แบ่งเป็นข้อมูลจากทางสื่ออินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็เขาก็ระบุเลยสื่ออินเทอร์เน็ตของเขาก็มีในส่วนของเรื่องปัญหาสุขภาพสุนัขจรจัดนะคะ แล้วก็การทำหมันสุนัขนะคะ อันนี้ก็ใส่ไว้ที่จริงต้องมี ยู อาร์ แอล หน่อยเนาะเพื่อความชัดเจนนะคะ ก็จะดี แล้วก็ส่วนที่สองก็คือสื่อบุคคลนะคะ ป้าสุใจไพบูลย์วงศ์นะคะ จากการสัมภาษณ์เพื่อเขียนบททำสื่อ อันนี้คือการสัมภาษณ์ เจ้าของเขานั่นเองนะคะ สัมภาษณ์เพื่อเอาเนื้อหานะคะ เพื่อมาเรียบเรียงเป็นทำสื่อวิดีทัศน์นะคะ แล้วก็วิธีสามก็คือเครื่องมือที่ทำก็คือการลงมือปฏิบัติจริงนะคะ การผลิตสื่อวิดีทัศน์นะคะ การทำดีไม่หวังผล อีกอันนี้หัวข้อหนึ่งเป็นเรื่องของงานประกวดนะคะ อันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างที่มันคล้ายๆกับงานที่เรากำลังทำจริงเพื่อให้เราเข้าใจง่ายเนาะ อ่ะ บทที่สามนะคะ วิธีการศึกษาเขาคือผลิตสื่อวิดีทัศน์ทำดีไม่หวังผลนะคะ วิธีการศึกษาของเขาก็คือมีการกำหนดขอบเขตของการดำเนินโครงงานนะคะ คืองานประกวดสื่อวิดีทัศน์นะคะ หัวข้อสังคมแห่งความซื่อสัตย์นะคะ อันนี้หัวข้องานประกวดเนาะ โดยการผลิตสื่อจำนวนหนึ่งตอนความยาวไม่เกินสามนาทีนะคะ เป็นรูปแบบการแสดงบทบาทสมมุติ โดยใช้นักแสดงเป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราว พร้อมทั้งมีเสียงบรรยายดนตรีประกอบนะคะ เพื่อความสอดคล้องของเนื้อหา อันนี้คือวิธีที่เขาเขียนเนาะ แล้วก็มาส่วนของเครื่องมือที่ใช้ในการศึกษานะคะ แล้วก็เขาก็บอกเลย หนึ่งคือมาจากแฟนเพจนะคะ คือเพจชมรมลมหายใจไร้มลทินนะคะ อันนี้เป็นเพจที่จัดงานประกวดเนาะ แล้วก็เว็บไซต์ของเขานะคะ แล้วก็ลงมือปฏิบัติจริงนะคะ อันนี้คือเครื่องมือที่ใช้ในการศึกษานะคะของเขา แต่ที่จริงอ่ะมันพูดในส่วนของเครื่องมือในรูปแบบของเนื้อหาได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดตัวอย่างให้ดูชัดๆอีกหน่อยดีกว่าเพื่อที่แบบรายละเอียดของเราจะได้ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ลองเปิดงานของอาจารย์ให้เราดูดีกว่า ในบทที่สามอ่า ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะคะ คือขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ย คือเราอาจจะแบ่งออกเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ ขั้นตอนศึกษาค้นคว้าข้อมูลเนี่ย ศึกษาค้นคว้าเนี่ย อาจารย์เขียน อันนี้ของอาจารย์เองเนาะ อันนี้มันอาจจะดูละเอียดไปนิดนึงนะ แต่แบบมันก็เขาเรียกว่าอะไร มันก็ชัดเจนดีค่ะ ข้อมูลเนี่ยแบ่งออกเป็นสองประเภท คือข้อมูลเอกสาร อันนี้เราอาจจะเขียนได้ขอบเขตของเราคือประเภทเอกสาร เอกสารเนี่ยเราเอามาจากไหนบ้างนะคะ เอามาจากหนังสือหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็ขั้นตอนของการผลิตเนี่ย เราอาจจะระบุได้ว่านะคะ ว่าเราอะใช้อะไรบ้าง อันนี้ก็ ค่อนข้างชัดเจนนะคะ แบ่งเป็นเนื้อหากับแบ่งเป็นขั้นตอนการผลิตสื่อไปเลยก็ได้นะคะ ว่าเราใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ หรือตัวอย่างของพี่ๆเหรอ ไม่รู้ว่าจะชัดเจนไหม แต่เอาง่ายๆนะคะ อาจารย์อธิบายให้เราฟังอีกทีก็ได้แบบง่ายๆเลยคือ ในส่วนของหัวข้ออะค่ะ ในบทที่สามเนี่ย เราสามารถแบ่งเป็นเนื้อหาของขอบเขตของเนื้อหากับระยะเวลา อันเนี้ยชัดเจนเลย คือเขาใช้ระยะเวลากี่นาที ช่วงไหนนะคะ แล้วเนื้อหาเนี่ยเราแบ่งออกเป็น เนื้อหาหรือข้อมูลที่ใช้เนี่ย เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษาเนี่ย เป็นรูปแบบว่าตอนเราทำงานอะเราเอาเนื้อหามาจากไหน ก็คือเป็นการบอกรายละเอียดค่ะ ว่า แต่คนที่ที่เขียนดีที่สุดอาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นเล่มนี้เนาะ เขียนค่อนข้างชัดเจนว่า อ่ะของเขาทำอะไร แล้วเนื้อหาที่เขาทำเนี่ยมีกำหนดระยะเวลาขอบเขตของเนื้อหาเนี่ย เมื่ออะไรบ้างนะคะ เราก็ใส่มาเลยค่ะ ว่าของเราเป็นเนื้อหาประมาณกี่ตอนนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ระยะเวลาในการดำเนินโครงงานของเรา เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษาเนี่ย อาจารย์ถ้าเราเขียนอุปกรณ์หรือโปรแกรมที่เราใช้ได้เนี่ย ใส่ระบุไปเลยก็ได้เพื่อความชัดเจนในการทำงานนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการเขียนบทที่สามนะคะ โอเค วันนี้นะคะ อาจารย์ก็สามารถค่อนข้างค่อนข้างชัดเจนเนาะ อันนี้เป็นรูปแบบของสื่อวิทยุ แต่ถ้าเป็นรูปแบบของการผลิตสื่อวิดีทัศน์เนี่ย เราก็สามารถใส่ได้ค่ะว่าสื่อวิดีทัศน์ของเราจำนวนหนึ่งชิ้นงานนะคะ เราก็ใส่ลงมาเลยนะคะ ซึ่งเป็นสื่อที่มีความยาว แล้วก็เผยแพร่เมื่อไหร่เราก็สามารถใส่ระบุลงไปได้เลยนะคะ แล้วในส่วนของเครื่องมือในการศึกษาเนี่ย เนื้อหาเราเอามาจากไหน เราเอามาจากสื่ออินเทอร์เน็ตอะไรบ้าง ในส่วนของเนื้อหาอะไร แล้วก็สมุดระบุ ยู อาร์ แอล ให้นิดนึงเพื่อความชัดเจน ว่าเราอ่ะไม่ได้คิดไปเองนะคะ หรือเรามีสัมภาษณ์ไหม ถ้าเรามีสัมภาษณ์เราก็ใส่ลงไปได้นะคะ แล้วก็เครื่องมือในการศึกษาเนี่ย อาจจะในพูดพูดถึงเรื่องของอ่าเนื้อหา อันนี้เครื่องมือการศึกษาน่าจะเป็นเนื้อหา แล้วอันนี้ก็อาจจะเป็นเครื่องมือใช้ศึกษาด้านอุปกรณ์ก็ได้ค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้อะไรบ้าง หรือโปรแกรมที่เราใช้อะไรบ้าง เราก็มันก็ทำให้เนื้อหาของเราครบถ้วนมากขึ้นนะคะ อันนี้อาจารย์ก็ฝากไว้เนาะ อาจารย์คิดว่าพวกเราน่าจะทำได้นะคะ มันไม่ได้ยากมากเนาะ ก็คือในบทที่สามก็จะมีเนื้อหาประมาณนี้ค่ะ เป็นการชี้แจงรายละเอียดนะคะว่าเราทำอะไรแล้วก็ใช้เครื่องมืออะไรบ้างในการศึกษาแค่นั้นเองไม่ได้ยากเกินไปนะคะ อาจารย์ก็ขอให้เราโชคดีนะคะ แล้วก็ขอให้เขียนได้นะคะ ถ้าอะไรไม่ได้ติดขัดยังไงก็สอบถามอาจารย์เพิ่มเติมได้เนาะ วันนี้อาจารย์ก็ทิพย์ก็ขอจบการบรรยายวิธีการศึกษาโครงการไว้แต่เพียงเท่านี้ วันนี้สวัสดีค่ะ